มื้อนี้มาตามเจาะน้อยพอลี่ มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด จะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมาตามแนวทางเนาะเจาะชุดลาสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับ ให้เนาะบัดนี้เพราะว่าเขาแยกแล้ว
ครับ
เขาก็จะเฮ็ด อาจจะบ่ได้เฮ็ดว่าเง่าคือเก่านะครับแต่เก่าได้เฮ็ดเบิดเลยเนาะพอลลี่เนาะเป็นจุดรวมน้อยนะครับ
ครับครับ
มีทั้งเบิดนะครับ
แม่น
มัน
ต่อไปสิพัฒนาจอตัวนี้ล่ะให้มันแม่นๆทุกหลักครับ
อืม
เพราะว่าเบิ่งแล้วมันหม้องนี้ล่ะเป็นตาลงทุนกว่า
อืมนะครับ
เพราะว่าเราเฮ็ดมามันได้น้อยตัวแล้วก็
อืมอืม
มันเบิ่งง่ายกว่ากัน
เอาเอาของอันของวัดตัวนี้มาให้เบิ่งหน่อยพอของอันชุดกาชาติชุดอันนี้เฮาเนี่ยเอานะครับอ่ะโชว์เลยพอนี่ผลงานของหมู่บ้านนะครับเนาะ
ครับ
เฮาก็สิเบิ่งนะครับ เห็นว่าแปดซีของพอลี่มีเนาะนะครับเด็กออกแปดซีมาพอลี่
ครับครับ
ชุดจับท่านแม่นนะครับหมู่บ้านเนี่ย
เราก็สิพยพยายามจับให้แม่นครับครับ
กำลังอ่านการจับน้องพอลี่อยู่ อ่าให้เฮาสังเกตเองเฮาก็สิเห็นเนาะนี่นะครับ เปิดชุดตัวนี้นะครับศูนย์สี่จับขอตรงๆนะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมของพอลี่นะครับเฉพาะกิจนะครับ เพราะว่ารถแต้มหนึ่งนะพอลี่บอกว่ามันมักรถแต้มอยู่
ครับมันมักลดแต้ม
ส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์ห่างสิไหมเพิ่นมักคูหนางสิสักศูนย์ห่างหนึ่งมาเลยลดศูนย์สี่ให้นะครับกับเขานะครับ ส่วนนี่มีสามศูนย์นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
นี่ออกสามศูนย์นะครับผมเลยไม่ได้จับให้ด้วยนะครับแต่ถือว่าเริ่มจะมาอยู่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเขาเขาล่างแล้วถือว่าดีนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
สำหรับชุดลาสตาร์เฉพาะจิตนะครับ แล้วก็กาชาติเนาะนะครับ
อือ
เขากับพยายามเบิ่งหกตัวเลยนะพอลี่
ครับ
เอาลงนะครับ
เราเบิ่งก่อนว่าถ้าชุดใดมันมันเข้าดีพอเล่นเราเล่นชุดที่มันเข้าไว้ซะก่อน
อืมอืม
แต่ว่าก็เราก็สิทางไอ้ช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่ก็สิพยายามพัฒนาพญาลีก็สิพัฒนาให้
อืม
ให้มันดูบ่ขาดทุนล่ะไป
อืม
ที่ว่าลงทุนสิบ่ให้ขาดทุนแต่ละหลักนะ
ครับ อันนี้เขาก็เริ่มใหม่เนาะ
ก็ ครับมันเริ่มใหม่กำลังสิจับคู่ให้มันนั่น
เริ่มใหม่กำลัง กำลังเริ่มการจับการเฮ็ดให้มันเข้าใจง่ายขึ้นเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับ
อืมมันก็สิเบิ่งง่ายๆอยู่ช่วงนี้นะครับเอาก็พี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าเด้อนะแม่ตุ้ยฝากช่องนะครับ
ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
ช่องนี้ก็บ่ทันได้หลายบ่ทันสร้างรายได้ได้อยู่อีกโดนอยู่
อืมนะครับ ฝากนั่นเนี่ยนะกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ
ค่ะ
แม่ตุ๋ยรวยละวันนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยเด้อนะครับ หรือเขาอยู่หาอยู่ที่นึงกับแอดแม่ตุ๋ยรวยละวันนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนเนาะนะครับ
ค่ะ
บางคนก็เพิ่นก็ถามหาอยู่ได้เป็นชุดชุดเก่าเนาะเคยเบิ่งชุดเก่ามาก ครับ เขาเจ้าก็ทันได้ชินเนาะ
ครับ
บางคนเพิ่นก็เอออยากได้ชุดเก่าพอลี่มันเข้าดี สามารถไปจับตัวอื่นได้อีกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ
ครับ
เพิ่นก็จังชินอยู่เฮาก็สิก็บ่ถิ่มเนาะ
ครับเอามึงมึงชุดเก่าครับ
ก็ยังเขียนไว้ว่าคือเก่านะครับ เอาเบิ่งเด้อครับนี่เป็นชุดเก่าเนาะ
เก้า
ครับ
ชุดเก่าแบบเขาเคยจับบนรางแยกคือเก่านั่นแหละนะครับ ก็เป็นลักษณะเก่าเลย
ข้างข้างบนข้างล่างมีอันของอันอิหยังแหน่น้อยนี่ได้แน่คุณตุ้ย
ข้างบนมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเก้าหกสามศูนย์จับคู่ให้ก็เก้าหกสามศูนย์เก้าสามศูนย์หกรวมน้อยชุดล่างก็มีหนึ่งสี่สองห้าจับคู่ให้ก็หนึ่งสี่สี่สองห้าสองหนึ่งสองแค่นี้เด้อค่ะ
ก็จะมีพิเศษปกติวีพีเนาะ
เออ ต้องอ่านจั่งซี้นำก่อน
ชุดล่าง
โอ้ยบ่ได้อ่าน
อ่ะนะครับเอาลงเลยนะครับ เดี๋ยวอะเดี๋ยวให้มาเบิ่งจออีกทีนึงนะครับ อันนี้ประมาณเป็นร่วมเอาแคบไปสองอันเลยมันจะบ่ได้พลาด
ครับครับ
เนาะอันแรกก็แคบชุดชุดร่วมก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มาแคบชุดเจาะของพอลี่ต่างหากนะครับ อันนี้ก็สิเจาะมีอย่างเนี้ยพอลี่มีลาบสตาร์บ่ลาบสตาร์กา
ครับ อันมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
กาชาติเนาะนะครับอ่ะพอลี่จะโชว์นะครับโชว์เลยครับพอลี่นะครับ
เอาฟังเสียงหวานๆพากย์ดูครับ เสียงหวานๆพากย์เบิ่งดูเป็นใด
ลาวสตาร์หกเก้าสามเก้าห้าสี่จับคู่ให้ก็เก้าห้าห้าสี่เก้าสามเฉพาะกิจศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้าห้าเก้าสี่สองตัวก็ห้าเก้าสี่เก้าสี่ศูนย์กาชาดเก้าสองเก้า สามตัวก็เก้าแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าจับคู่สองตัวก็มีหนึ่งแปดเก้าแปดเก้าเก้าแค่นี้เด้อค่ะ
อืมครับตามนี้เลยนะครับเอาเบิ่งนะครับ ตัวแดงเป็นตัวอย่างเนาะ
ครับ
ของแต่ละน้อยนะครับทางรับสตาร์เนี่ยก็มีชุดแดงให้เห็นอยู่นะครับของเพื่อนต่างหากอยู่เราก็สามารถจับเอาได้นะครับเนาะมักตัวใด
ครับ เป็นเป็นชุดหลักให้เราจับคือตัวแดงเด้อครับเด้อ
อ่าครับ มันสามารถจับเองได้นะพอดีเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นเขาจับให้ก็สามารถจับเองได้นะครับเอาให้ช่วงประมาณนะครับเคยเขับสามตัวเด้อพอดีวานะครับ
ครับ
เอาปะเนี่ยเขาจับดีวิสิตถึงสามตัวนะครับ แต่ว่าเขาก็เห็นว่าว่าหลายเนาะพอดีเนาะสามคูเนาะ
ครับบ่หลายครับบ่หลาย
น้องๆก็ลองจับเบิ่งเอานะครับผู้ใดจับจริง
ที่จริงนี่เด้อซื้อตามเราจับไว้นี่คิดว่าขาดทุนยาก
อืม
ว่าหมอรวยจับเก่งเก่ง
เออนะลองศึกษาเบิ่งเนาะศึกษาไปแล้วกันพี่น้องของใหม่ก็ธรรมดา <laughs> อาจสิท่านได้เดี๋ยวเบรกแม่นคือ อ่ะต่อเลยนะครับพี่น้องพอดีโทรศัพท์ของเมื่อกี้นะครับ อืมก็ช่วงนี้ก็ถึงงงง่วยๆจังเลยเนาะ
ครับ
แบบไม่ธรรมดาล่ะเนาะอืม
แบบใหม่แบบใหม่แต่ว่าน้อยลงครับ
อืมแล้วก็ หน่อยลงนะครับ
ครับ
เอาไงเขามักน้อยเขามักตัวใดเขาเรียกเอาตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าเขาอาจจะว่า
คันอยากลงทุนหน่อยคือเขาจับมาให้หน่อยแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าคันมักในใจอยากได้ตัวเดียวนี่ก็มีมีตัวเดียวให้โลด
อืม
เอา
เพราะว่ามันจั่งบ่ได้ซื้อหลายน้อยเนาะผู้ใดมักน้อยใดก็เลือกเอาจั่งซี้แหม
เลือกเอาคู่เดียวก็ได้
ครับมักพิเศษ ปกติวีพีก็ทำนั่นเนาะตามเขาย้อนเบิ่งสุคลิปเนาะก็จะเห็นเด้อนะครับ อันนี้เป็นชุดแยกของเราสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับหลักๆเขาก็สิคือชุดรางผมเรียกบอกเลยว่าชุดรางของหกตัวเนี่ยนะครับก็
ครับ
ก็จะเป็นมาเป็นออกชุดรางเนาะคนนี้เนาะออกเป็นเลขรางเนาะ
ครับครับ
เขาก็ตัดเด่นเก้าหาหาซี่จังซี่ก็ได้นะครับ
ตัวแดงๆนี่สามตัวข้างล่างของมันนี่ส่วนมากสิเป็นเลขล่าง
อืม อืมนะครับ
เลขล่างคือคู่หน้าของมัน
ครับผม อืมคุณนาเนาะอ่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าจะได้บอกว่าคุณนาเป็นลักษณะใด
ครับ
นะครับอืมลักษณะคุณนาคือจังเกาหางสิเนาะนี่เนาะ
ครับ
มันจะมาออกซี่นะครับต้นว่านเนี่ยลลอยไว้ข้างหลังหาซี่สิว่านมีหลายอันเลยว่านเนี่ยลอยมาสิครับตอนเด่นๆคือเก้าสองนี่แหละนะครับเก้าห้านี่แหละแบบนี้นะครับเนาะถ้าก็สามารถซื้อขึ้นซื้อลงได้ด้วยกันเก้าห้าหรือเก้าสี่นี่ก็ได้นะครับ
ครับ
หรือเก้าหกสินะครับ ตามหลักมันเป็นสั้นเขาเรียกว่ามักขึ้นมักลงอยู่
ครับครับ
ชุดนานเนาะพอลี่
แม่นครับแม่น
เฉพาะเจ้าชุดนาเนาะ
แต่พอจะข้างหน้าครับ
แต่ว่า ช่วงนี้กำลังทดลองอยู่ก็ต้องเบิ่งจักหน่อยแต่สิเห็นว่าเมื่อเฮามาเฮ็ดลงช่องอีหลีมันสิเป็นคือตอนเฮาเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งบ่นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการลงจริงแล้วนะครับ
ครับแคปไปเด้อครับเด้อการลงคิดว่าสิให้ลงทุนบ่ค่อยผิดหวังล่ะ
การ อืม ลงจริงเนี่ย ครับผมก็สิคอยศึกษาไว้นำกันเนาะพอดีเนาะ
ครับ
อืมอันนี้ก็จะเบิ่งใหญ่กันหน่อยนะครับ แต่ว่าเฮาไปเอาทุนหลากันนี่ละนะครับ ตามที่ลงให้นี่ละ
ครับ
แยกมาชัดเจนนะพอดีเนาะ
ครับ
เอาให้โชคให้มันนะครับสำหรับเดินทางพอลี่เอาพอลี่เอาลงนะครับเดี๋ยวโชว์ชุดชุดร่วมปกติให้พี่น้องนํเนี่ยอีกเทียหนึงอ่าชุดร่วมปกติ
ส่วนมากเขาจับไว้มันนี่มีแค่น้อยๆหรอกชุดรวมนี่ก็
อ่า ชุดร่วมปกติคือเฮ็ดประจำนะครับเนาะ
ครับ
เป็นตัวนี้นะครับพี่น้องถามหาอยู่นะครับ อืม ชุดบนก็มีนะครับเก้าหกสามศูนย์นะครับจับให้กับเก้าหกสามศูนย์เก้าสามศูนย์หกนะครับ ชุดล่างรวมน้อยนะครับ ก็จะมีหนึ่งสี่สองห้าตัดให้กับสิบสี่สี่สองอ่าสองสิบสองนะครับ ตามนี้นะครับเนาะ
ของวันที่สิบสองนะครับเด้อเบิ่งวันนำครับ
อืมแบบเก้าอันนี้แบบเก้านะครับเอาให้โชคให้มาน้ำพอลี่ครับ สวัสดีครับ